สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาแล้วค่ะสำหรับคลิปพิเศษนะคะอ่าก็จะลงตั้งแต่อ่ามกรานี่แหละค่ะนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดว่าจะลงให้ตลอดเลยนะคะตามคำเรียกร้องนะคะพี่น้องคะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนั่นก็คือคลิปแนวทางเลขนำโชคนะคะอ่ารายวันนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะแล้วก็เริ่มลงให้ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องคะเรื่องของตัวเลขก็อยู่ที่คนรักคนชอบนะคะอยู่ที่ดวงใครดวงมันด้วยนะคะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางให้แล้วนะคะพี่น้องนะจะยึดเป็นแนวทางหรือไม่ยึดเป็นแนวทางก็ไม่ได้ว่านะคะจะโดนหรือไม่โดนก็ขออภัยนะคะพี่น้องจ๋านะอยู่ที่ดวงของพี่น้องด้วยนะคะใครที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนำตัวเลขไปเสี่ยงดวงหรืออย่างไรเนี่ยนะคะป้าหมอพูดมากไม่ได้เรื่องนี้จะผิดกฎนะคะนะคะจะเป็นของประเทศไทยหรือจะเป็นนะต่างประเทศนะคะในรายวันก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ วันนี้นะคะเริ่มตั้งแต่คลิปนี้วันที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปนี้คุณป้าหมอจะลงให้ทุกวันลงล่วงหน้าให้นะคะพี่น้องค่ะเนาะลงล่วงหน้าให้นะให้พี่น้องที่รักในศาสตร์ของตัวเลข เป็นแนวทางเท่านั้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะแล้วก็ในนะคะในงวดนี้นะคะอ่าลอตเตอรี่หรือหวยรัฐบาลนี่คุณป้าหมอขอคุณป้าแดงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะขอคุณป้าแดงมานะคะลงให้กับพี่น้องนะเพื่อเป็นแนวทางป้าเดี๋ยวก็จะลงให้นะคะหลังจากลงคลิปนี้แล้วนะคะพี่น้องคะผิดถูกโดนไม่โดนนะคะไม่ว่ากันนะคะพี่น้องจ๋านะเอาอย่างนั้นกันแล้วแต่แนวทางของพี่น้องด้วยนะแล้วแต่วิธีการลงทุนของพี่น้องด้วยนะสิ่งสำคัญที่สุดนะคะพี่น้องอย่าเกิดความโลภนะว่าอย่างนั้นนะคะอย่าเกิดความโลภนะคะพี่น้องค่ะเกิดความโลภและเดี๋ยวเราจะชีช้ำกระลำเปาะนะคะพี่น้องนะ <laughs> ว่ากันอย่างนั้นเลยนะและก็สูตรต่อไปนี้นะคะเยอะตัวหน่อยพี่น้องเลือกเอาตัวที่รักที่ชอบก็แล้วกันนะคะแต่จากการที่พิสูจน์มาแล้วนะคะได้ค่ากับข้าวค่ะทุกวันเนาะอย่าลืมนะคะลงทุนน้อยๆนะคะ เข้าแล้วหยุดนะคะอ่าไม่เข้าทบไปน้อยๆนะคะพี่น้องค่ะให้ได้ค่ากับข้าววันละสองสามร้อยก็ยังดีนะคะพี่น้องนะไม่เกิดความโลภนั่นเองค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาในวันนี้เราดูกันนะคะวันนี้เนี่ยจากสูตรที่ได้คำนวณมาแล้วนะคะพี่น้องค่ะคำนวณมาแล้วนะคะนะเออนะตรงกับพี่น้องหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าจากการที่พิสูจน์มาแล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดอยู่นะคะอ่ะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะคะนี่โดนโดนเอาละนะคะเขาบอกว่าในวันนี้นะเขียนตัวโตๆให้นะคะพี่น้องค่ะนะเด่นเอาเด่นนะคะพี่น้องนะเด่นหนึ่ง นะเออแล้วก็รองแปดนะคะ ทั้งวันเลยนะคะพี่น้องค่ะจะเป็นต่างประเทศหรือประเทศไทยก็แล้วแต่ <laughs> นะคะพี่น้องค่ะนะค่ะเด่นหนึ่งรองแปดนะคะพี่น้องนะอันนี้คือสูตรคุณป้าหมอนะสูตรคุณป้าหมอนะแล้วถามว่ามาได้ยังไงเอาบอกไม่ถูกค่ะนะคะบอกเลยว่าสูตรคุณป้าหมอนะเออสูตรคุณป้าหมอเอานะคะเอาละค่ะนะคะในวันนี้เด่นมากๆเลยนะนะคะเด่นมากๆเลยคือเด่นหนึ่งนะคะพี่น้องขานะเด่นหนึ่งนะสูตรคุณป้าหมอเด่นหนึ่งรองแปดนะคะแล้วก็เลขร่วมหลายตัวหน่อยแต่ว่านะคะได้กำไรอยู่นะอ่าเลขร่วมนะคะบอกว่าหนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็สองสี่ นะคะ แล้วก็แปดค่ะนะคะอ่าใครจะเสี่ยงสามตัวสองตัวก็ไม่ได้ว่านะคะ พี่น้องจ๋านะใครจะเสี่ยงสองตัวสามตัวก็ไม่ได้ว่านะคะ เอาละป้าหมออ่าบอกว่าอีกแนวหนึ่งนะคะบอกว่าระวังนะคะ ระวังเบิ้ลนะคะ พี่น้องค่ะนะ ระวังเบิ้ลด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ ระวังเบิ้ลนี่นะคะ เบิ้ลอะไรอะนะคะ ก็จะเบิ้ลหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สองสองสี่สี่แปดแปดก็ว่าไปแต่อย่าระวังเบิ้ลหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าอ่าวันที่สิบเอ็ดนั่นเองนะเลขเบิ้ลมักจะมาออกนะเอาอย่างนั้นกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวป้าหมอจะนะคะ คัดสองตัวให้นะคะสองตัวนะคะ ก็จะเป็นศูนย์หนึ่งนะคะอ่าศูนย์สองนะคะ พี่น้องค่ะจดเลยนะศูนย์สี่นะคะศูนย์ อ่าศูนย์สี่ศูนย์แปด แล้วก็หนึ่งสองนะแล้วก็หนึ่งสี่นะคะ แล้วก็หนึ่งแปด แล้วก็สองสี่นะคะ สอง นะแปดและก็สี่ แปดนะคะ พี่น้องค่ะเนาะอ่ะทีนี้นะคะสำหรับป้าหมอนะ อาจจะไม่เหมือนพี่น้องนะก็แล้วแต่นะป้าหมอรักสามตัวนะคะป้าหมอรักอันนี้นะคะ อันนี้ป้าหมอรักนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งสองนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็ขอรักอีกตัวหนึ่งนะ <laughs> รักหลายตัวเหลือเกินนะคะ ขอรักอีกตัวหนึ่งนะคะรักหลายตัวเหลือเกินนะคะ ก็จะเป็นนะคะเอาละจะเป็นอะไรล่ะ จะเป็นหนึ่งสี่นั่นเองค่ะที่รักเนาะเอาละค่ะพี่น้องคะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะ ขอให้พี่น้องนะคะ โชคดีเฮงๆตลอดวันเลยนะ ในวันนี้นะคะอ่าแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ คลิปนะแนวทางเลขนำโชคประจำวันที่ สิบสอง นะคะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และก็เตรียมนะคะดูคลิปอ่านะคะ แนวทางเลขรัฐบาลของคุณป้าแดงได้เลยนะคะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องนั่นเองนะคะ พี่น้องค่ะ ขอให้โชคดีเฮงๆนะคะ พี่น้องนะ รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ